อเบเลชีเอเซ่เอเชียอเบเลชีเอเซ่ห้าห้ายืนกองหน้าได้ไอ้เฮียมันยืน แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม ไม่ได้แชทเก้าสิบเก้า pace เอเซ่ทำไมวะ มันให้มันยืน แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม ไม่ได้เหรอวะ เนี่ยแล้วผมก็ไม่อยากใช้อะนึกออกไหมแชทคือแบบว่า มันคือหน้าเป้าอ่ะโบแต่หน้าเป้าผมมีแล้วคือแฮร์รี่เคนอ่ะโบ มันไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยไมจีคือ คือเอเซ่มันไม่มีที่ลงในทีมผมจริงไว้โบโบเฮ้ยแต่การดมันเท่นะเว้ยเฮียไอเคไปปืนแล้วได้คูดุสกลับมานี่ดีเลย ก็ลองเสี่ยงดูอ่ะไอเคอาจจะเก่งง่ายนะเว้ยไมจีกับปืนอ่ะแฟนปืนว่าไงดีใจปะฟานิเซอร์รอเซนเตอร์แบ็กยืน ซี ดี เอ็ม ได้นะเว้ยทุกคนยืน ซี ดี เอ็ม ได้ยืน อาร์ บี ได้ เอ้ยผมว่ายืน อาร์ บี ไม่แน่นะเว้ยโบโบยืน อาร์ บี ไม่แน่อาจเทพนะเว้ยเฮ้ยไม่มีถ่านไฟฉายไม่มีไม่มีมี trait rapid อยู่ แต่ stamina เก้าสิบสี่โอ้ยยืน อาร์ บี ไม่แน่นะเว้ยแชทเกะกะอยู่นะเนี่ย ไม่แน่เนี่ย ไม่แน่นะฟิเตอร์รอยใครทำนะถามพวกแมนยูว่าไงโบลีโอเฟนานห้า playstyle แชทไอเชียไม่มีทางเปิดได้โพล่าไม่มีทางเปิดได้โบ skill move สี่ weak foot ห้าโอ้โห แม่งแจมแน่นอนโบ ยืนกลางรุกก็ได้ฮะ Classic เก้าสิบเก้าโอ้ ว้าว แชทแจมโตหน้าโบ it's gonna be crazy my G เฮ้ย ไมเคิลโอเว่นดูเท่นะเว้ยโบเฮียแมนยูเยอะจังวะทำไมทำไม promo นี้แมนยูเยอะจังอะโอ้โฮเรซาวา แอล เอ็ม ว่ะ แอล เอ็ม กองหน้าโฮเรซาวาได้อยู่โฮเรซาวาได้อยู่ลูซิโอ ซี ดี เอ็ม ยืน ซี เอ็ม ได้ปะ อาร์ บี ก็ได้เหรอ โอ้โห ลูซิโออ่ะแชท มีใครอีก นัว <laughs> นัวโบโบ ผมคงสิ้นสุดเกมนี้อย่างสงบนิ่งโดยการที่เกิด ถ้าเกิดผมเปิดได้ลีเจมตัวนี้ทุกคน ผมคงจบเกมนี้ได้เลยถ้าเกิดว่าวันนี้ผมเปิดได้ลีเจมไมจีโดกูกองหน้ากลางรุก โอ้โห insane ทุกคน insane my G โดกูกองหน้ากลางรุกว่ะ ผมคงจบเกมนี้ได้เลยถ้าเกิดผมได้ลีเจมวันนี้ไว้ Believe yourself bro you can pack it โดกู เอส ที ไม่ไม่อยากได้โดกู เปิดไปแล้วเมื่อวาน เป็นไงโบ W ว่าโอ้ย มาแล้วว่ะ ตัวแรกว่ะแชท มาเรียชลาโปว่าว่ะโบไอ้เหี้ยตัวแรกก็มาเลยว่ะไมจี โอ้โหสิบอัน ฟานไดมันจะไปไหนได้วะเนี่ยสิบอันสิบอันมันจะไปไหนได้วะโบโบจีฟานไดกาเป็นแบกอะเออ ผมเสียดายว่ะไอ้เหี้ยผมไม่มีการ์ดโจต้าในทีมไหมอดอีโวเลยโบไม่งั้นอีโวแล้วโบโบเดียวเคเลสว่ะโอ้ one of five ไม่มีไอคอนอันนี้รางวัลอะไรวะเนี่ย มันมี shapeshifter ด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยผมแพงแทบไม่เคยเปิดได้ one of five อันนี้อันใหม่เหรอวะทุกคนมี shapeshifter มาด้วยเหรอ มามาดัสยิงคือโอบักคือโกงมาก Let's go โบเตสโกอ๋ออันนี้อันใหม่ อันนี้อันใหม่เพิ่งมาเลยทุกคนนายต้องผ่านไปให้ได้เพื่อน เราทุกคนต่าง พบเจอกับความเศร้าและสิ่งที่เราไม่คาดคิด อืม อาร์ ไอ พี to Diego Jota และอังเดร อันนี้อันใหม่เหรอมาใช้มันใส่ shapeshifter มาให้นี่คืออันใหม่เหรอ ของใหม่มี shapeshifter ด้วยวะยังไงอันนี้กิทเทนโบกิทเทนกิทเทนขนาดดอทบุญเขายังไม่ใช้เลยแชทเบอร์เกอร์ ว้าว เบอร์เกอร์ my god ลีสเจม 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 easports ได้โปรด ผมไม่ได้เข้าเกมมาสองวัน give me ลีสเจม โอ้ย ชิเทลีแดน คนนี้เขาเป็นโกใช่ไหมฮาคิมิโดนมากกว่าเฮียแหวกสามอย่างโหดฮาคิมิอ่ะใช่เฮ้ย มาแล้วว่ะฮาริมูเอนโด holy bro ฮาริมูเอนโดเมจีเลือกได้ตัวเดียวเหรอ เฮ้ย มาเลย เทโกว่ารอบที่สองเทโกว่าอีกแล้วอ่ะโบ เฮ้ยอนาดอเทียโบอานาดอเทีย who is that เก้าสองโบเทมโมซีซั่น shapeshifter ไม่รวมไมคอนใช่ไหมอาซา ฉันมาหานายแล้ว ยังไง ริคาโดฮอต้าออไรเดอร์ฮานากะเทียนี่อาจจะเป็น the best one ยังไงโบสวาโดสกี้ วินเตโรหู โอโอ โอโบ มาคอสลิโอนาโดอ่ะโบแมนซิตี้สเลเยอร์ออไรไฮไลท์ว่ะ เลโอนาโดช่องแรกแล้วแชทเวีย ยังไง อันเลนโหโบ เฮ้ย มันใช่เหรอวะแชท มันใช่เหรอ มันใช่เหรอ dude now or never เมจี now or never holy ลูดิเกอร์ damn เนี่ยดีสุดแล้วมั้งเนี่ยโฮ oh my god เดวิด เลอทีซีเอมายังไงฮาดิช วูด ไฮไลท์โบ ดีมาเรีย โอเซอร์ แม็กเคฟเอ่อผมเลือกผมเลือกคิสวูดแล้วกันโบยผมเอามันลงแน่ไม่จีคิสวูดอะถ้าเปิดอันนี้มีอยู่เก้าแสนใช่ไหมถ้าเปิดห้าแสนห้าจะเหลือสี่แสนห้าก็หาเงินอีกแป๊บหนึ่งหาเงินอีกแป๊บหน่อยเพราะว่าผมเราเปิดห้าแสนห้าไปดีกว่าไปแชทเอาจริงๆนะเว้ยนะเราฟุตตี้ก็ไม่ต้องใช้เงินเล่าโบผมว่าเราเปิดห้าแสนห้าไปดีกว่าวะโบว่าโบเห็นด้วยไหมให้เห็นด้วยกดไลค์ให้หน่อยเมจีถ้าจะเสียเงินทั้งที่เราจะไม่เสียสามแสนเสียแสนหนึ่งทำไมวะเปิดไปก็ไม่จบเปิดให้มันจบจบไปเลยอย่าเพราะเปิดแสนหนึ่งก็อยากเปิดสามแสนเปิดสามแสนก็อยากเปิดห้าแสนอีกเราเราก็เปิดเปิดนี้ไปเลยดิเก้าสิบหกบวก Historical Shapeshifter การันตีไอคอนหนึ่งใบเก้าสิบหกบวกไมจี bye bye ห้าแสนห้าหมื่น coin my ไอ ดี bye bye โบ ผมได้ฮีโร่โบไอคอนได้ไอคอนแชท ลีเจมไม่ใช่ลีเจมไอสัตว์เอ้ยกูนึกว่าลีเจม อย่าเป็นปู่บ๊อบเลยขอร้อง โอเดกาด โอเว่น เอาเว้ย โอเว่นว่ะ โอเว่นตัวเท่าไหร่วะโบ โอเว่นว่ะ โอเว่นอะ พอดีเป๊ะ ห้าแสนห้า พอดีเป๊ะไอ้เฮียเอ้ยกูนึกว่าลีเจไม่ศาสตร์มันไม่ใช่ลีเจมวะ เท่าทุนโบคุ้มคุ้มบ้าคุ้มบอเลยโบไปซื้อมาเล่นขายขายทิ้งก็ได้เมจี ดาวิด ซิมิคาน อิกนาซิโอ นะกิเทนโบกิเทนกิเทนแชทกิเทนเก่งกิเทนกิเทนเออกิเทนกิเทน กิเทนของดีทุกคน อะไรโกอัสปาร์ตโบ มอนเทียล เซสโก เอลมิรอน ทินตันโบเกตเคิร์กโบมอมเมาแชท ครั้งที่หกโบ เคลแมน เซอร์นี่เทนฮาร์ก ดีมาเรีย เอิร์ฟ เฮ้ย เอิร์ฟเหรอเอาเว้ยเผื่อดงดีอะเขาเว้ยแชทไอ้เหี้ยเสียเงินไม่ตั้งห้าแสนได้โอเว่นส้นตีนมาเวจีเอาเว้ย โบเกลลิเจมบ้านนี้ลิเจมอะ เฮ้ยซีเอ เฮ้ยภูริสิตว่ะเชี่ยทำเป็นเล่นไปนะเว้ย ทำเป็นเล่นไปนะภูริสิตนะแพ็คสุดท้ายแล้วผมจะไม่เปิดแพ็คแล้ว เฮ้ยขายได้ ขายได้นะเว้ย โอ้ยเฮ้ยไม่น่าแพงไรศาสตร์เดนมาร์ก โอ้ย god ใครเดนมาร์กโอ้ยเชี่ยออกมาพาที่นะมึงเอ้ย
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.